เอาละครับ Welcome to Shandian ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาเล่ามังงะแล้วครับ ห่างหายกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วนู่นเลย โอเค เริ่มใหม่จากตอนใน เก้าร้อยหกสิบสาม ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันสิบเก้า เมื่อนานแสนนานมาแล้วพวกเผ่ามิงได้สาบานกับตระกูลโคซึกิไว้ว่า พวกเขาคือครอบครัวเดียวกัน ยามคับขันก็จะคอยช่วยเหลือกันเสมอ ในสมัยที่หมากับแมวยังเป็นเด็กอยู่เขาได้ใช้เรือเล็กเดินทางไปวาโนะเฮียเก่งเกิน เมื่อไปถึงพวกเขาถูกจับได้พร้อมกับคาวามัตสึ ก็นั่นแหละครับเข้าไปแบบนั้นถือว่าบุกรุก อีกอย่างประเทศวาโนะเป็นประเทศปิดด้วย เลยประหลาดใจอยู่ไม่น้อยที่เห็นหมากับแมวและกับปะพูดได้ แต่ยังโชคดีครับที่ตอนนั้นโอเด้งลงไปจับปลาและผ่านมาเห็นพอดี เลยได้ช่วยเอาไว้ได้ทัน พวกเด็กๆจึงตามโอเด้งไปที่ปราสาท ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกมากนะ ใครต่อใครผ่านมาเห็นสัตว์พูดได้ พวกเขาต่างคิดว่าสัตว์พวกนี้เป็นปีศาจ ท่ามกลางความตกใจ โอเด้งก็ได้ถามกัปปะว่า เจ้าเป็นใครมาจากไหนหรือ กัปปะบอกว่า เขาเป็นมนุษย์เงือก เรือของเขาล่มและได้ลอยมาติดที่เกาะนี้ ผู้คนที่นี่ใจร้ายมากพวกเขาเอาแต่ปาก้อนหินใส่เรา ก่อนที่แม่ของกัปปะจะสิ้นใจ เขาได้บอกกับคาวามัตสึว่า โลกนี้ต่อต้านเผ่ามนุษย์เงือก ลูกจะมีโอกาสรอดมากกว่า หากอ้างตัวเป็นกัปปะ ครับ ประมาณนี้ ในตอนนี้ได้พูดถึงโชกุนโอโรจิด้วย เรื่องที่ว่าโอเด้งให้โอโรจิยืมเงินบ่อยๆ ภาพตัดมาที่เหล่าผู้ติดตามของโอเด้งกำลังย่องเบา เพื่อไปขโมยเงินของยาสึอิเอะ แต่ก็โดนจับได้ครับ ยาสึอิเอะจึงมอบเงินก้อนนั้นให้ไปง่ายๆ พร้อมถามว่า พวกเจ้ารักโอเด้งหรือเปล่าล่ะ ถ้ารักก็จงใช้เงินนี่แต่งตัวให้เหมาะสมกับเป็นผู้ติดตามของเจ้านั่นหน่อยละกัน และให้หาความรู้ตามตำราใส่หัวซะบ้าง เพราะถ้าเป็นแค่อันธพาลติดตามโอเด้งแบบนี้แล้วล่ะก็ มีแต่จะทำให้โอเด้งเสียชื่อ เพราะสักวันหนึ่ง โอเด้งจะเป็นโชกุนของวาโนะ และคนที่คอยสนับสนุนก็คือซามูไรทั้งประเทศ พวกเจ้าทั้งหมดคือผู้พิทักษ์ของประเทศนี้ นี่คือสิ่งที่ยาซึอิเอะได้บอกไว้ครับ สามปีต่อมาเมื่อ สามสิบ ปีก่อน โอเด้งจัดขบวนเดินทางไปที่เมืองหลวงบุปผา ตอนแรกผู้คนก็ต่างพากันตกใจครับ เพราะยังติดภาพลุคเดิมๆของผู้ติดตามและโอเด้งที่มาในแบบทรงโจรเลยเนี่ย พวกเขาต่างพากันเก็บเงินทองไปซ่อนไว้ เพราะกลัวว่าจะโดนขโมย แต่เมื่อขบวนทัพของโอเด้งมาถึง พวกเขาถึงกับตกใจในความสง่างามนี้มาก อย่างกับขบวนของโชกุนแน่ ก็เป็นผลลัพธ์มาจากการขัดเกลาของยาซึอิเอะนั่นแหละครับ ในปีเดียวกันนั้น ในแคว้นคุริท่าเรืออิทาจิ โอเด้งได้รับแจ้งว่ามีเรือโจรสลัดมาเทียบท่าที่นั่น เขาไม่รอช้ารีบบึงไปที่นั่นทันที เขาดูตื่นเต้นมาก ตอนนั้นเขาพุ่งพรวดเข้าไปหากัปตันเรือของกลุ่ม และได้พูดว่า ข้ามีนามว่าโคสกิโอเด้ง เราอาจไม่รู้จักกัน แต่ว่าข้าอยากจะให้เจ้ารับข้าเป็นลูกเรือด้วย ใช่ครับ กลุ่มโจรสลัดที่ว่านี้คือกลุ่มของหนวดขาวนั่นเอง การพบเจอแห่งชะตากรรมได้เริ่มขึ้นแล้ว จบตอน คือหนวดขาวก็แอบอึ้งนะ ตอนที่โอเด้งพุ่งเข้ามา เขารับรู้ถึงพลังที่ไม่ธรรมดาของโอเด้งนั่นแหละ ฮาคิสังเกตของหนวดขาวก็ไม่ธรรมดาเลยนะ ยิ่งตอนปะทะกันลูกเรือของกลุ่มหนวดขาวปลิวไปตามลมเลยครับ ในสมัยนั้นเนี่ยมันโก้ยังเป็นแค่เด็กใหม่บนเรืออยู่อีกนะ กว่าจะเป็นหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งก็คงไม่ง่ายเลยสำหรับเขา แต่มันก็เป็นความภาคภูมิใจของเขานะสำหรับการรับใช้ชายที่เขาเรียกว่าพ่อ ส่วนอีกเรื่องที่ผมสนใจคือก้าวปอกดาบแดงครับ คนที่ใส่เสื้อดำมีตาพระจันทร์เสี้ยวในกระบวนทัพของโอเด้งมีทั้งหมด เก้า คน คีเอมอน คันจูโร่ อิโซ คิคุ เดนจิโร่ อินุอาราชิ เนโกะมามุชิ คาวามัตสึ และคนสุดท้าย อาชูราโดจิ รวมกันเป็นเก้าปอกดาบแดง ส่วนไลโซตอนนั้นยังเป็นแค่นินจาของโอเด้ง เพราะไม่ได้ใส่ชุดและผ้าคลุมเหมือนกับคนอื่น ตอนที่อิโซไปเป็นลูกเรือของหนวดขาว ไลโซอาจจะเข้าเป็นหนึ่งในสมาชิกของเก้าปอกดาบแดงแทน เพราะในเนื้อเรื่องก็ไม่เคยมีบอกว่าสมาชิกของเก้าปอกดาบแดงมีสิบคนนะ โอเค สนับสนุนผมได้ที่หมายเลข True Wallet ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้เลย ขอขอบคุณล่วงหน้าครับ เรื่องต่อไปที่ผมอยากจะทำก็เป็นข้อมูลสั้นๆเอาไว้คั่นเวลานะ รอฟังกันได้เลย งั้นวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บาย